State your wishes.
That's what I'm talking about! That's why he's the MVP! That's why he's the GOAT! The GOAT!
บอกเลยว่า ไม่อยากจะเชื่อ นี่มันเรื่องจริงใช่หรือไม่ นี่เป็นครั้งแรกและน่าจะไม่กี่ครั้ง น่าจะไม่มีอีกแล้วด้วยซ้ำนะ กับการที่ว่าเกมนี้นะครับ เกมที่ชื่อว่า Dragonball Z Dokkanbattle เนี่ย จะแจกฟรีตัวฉลองกิจกรรมใหญ่เลยก็คือ แจกตัวละคร 10 ปีฟรีๆ1ตัวให้คุณเลือก อยากได้ตัวไหนเอาตัวนั้นเลยนะครับ เลือกได้เลยว่าอยากได้ตัวอะไรตัวที่คุณขาดหรือตัวละครที่คุณเกิน ในการขอพรโปรุนก้าครั้งนี้ในกิจกรรม 10 ปีเนี่ยเราสามารถเลือกตัวละครได้นะครับ ไม่ใช่แค่ 10 ปีเนาะมีทุกตัวละครที่ก่อนจะเข้ากิจกรรม 10 ปีเลยเนี่ยอย่างที่เห็นว่าในตัวอย่างมันขึ้นรูปภาพของตัวละครที่มันให้แลกได้มาทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าต่อให้คุณได้ 10 ปีหมดแล้วเนี่ยตัวละครที่เขาให้แลกทั้งหมดตรงเนี้ยครับที่ก่อนหน้ากิจกรรม 10 ปีจะเข้าเนี่ยมันก็เยอะพอสมควร แล้วก็ ยังเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งอยู่มากๆนะครับ ในบางตัวนี่คือแบบยังเป็น top 10 ตัวละครได้อยู่เลย อย่างพวกแบบโกเทง3นะโกคู UI อันนี้เดี๋ยวมันจะกลับมาไซยาเดย์นะแป๊บๆเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว แล้วก็มีพวกตัวเวอร์ไวเนี่ยมีกลับมาหมดเลยนะครับกำลังอยู่ในตู้อยู่เลย ยังมีให้แลกฟรีด้วย มีตัวละคร TUR ที่ น่าจะไม่ได้เปิดกันส่วนใหญ่นะทุกคนเพราะว่าข้ามไปดอง 10 ปีนะครับ มีทั้งหล่อสลักมีทั้งบูฮังเขียว มีทั้งตรงนี้นะครับ ภาคไดมา2ตัวที่ว่าเป็นตู้ล่าสุดก่อนที่กิจกรรม 10 ปีจะเข้านะครับ ก็คือต่อให้คุณได้ 10 ปีครบแล้วอ่ะคุณก็แลกตัวละครพวกนี้ได้ เพราะว่าตัวละครพวกเนี้ยมันก็ยังเก่งอยู่มากๆ รวมไปถึงตัวละคร 10 ปีนะครับ แน่นอนผมก็ได้บอกไปแล้วว่ามันมีให้แลกจริง ๆ ไม่ได้โม้ไม่ได้แบบเป็นเรื่องเพ้อฝันนะครับ เพราะว่าถ้ามันจะให้ซื้อขายแยกอีกทีนึงอ่ะ มันจะเอามาใส่ในคลิปโปรโมทของเกี่ยวกับ โปรุนก้าทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้คือมันคลิปเกี่ยวกับโปรุนก้าของกิจกรรม 10 ปีอย่างเดียวไงและตัวละคร 10 ปีเพิ่มเติมด้วยสามารถได้รับได้จากการขอพรโปรุนก้านะครับ ก็คือต้องบอกว่าไอตัวพรโปรุนก้าเนี่ยเราต้องขอมาก่อนจากพรมัน แล้วเราขอพรมันเสร็จเนี่ย มันจะได้เป็นเพชรที่สามารถเอาเพชรนั้นอ่ะมาแลกเป็นตัวละครที่เราอยากได้ได้นะครับ เอาเพชรมาเลือกตัวละครที่เราต้องการนั่นเอง ในการแจกครั้งนี้มันก็ต้องขอพรโปรุนก้านั่นแหละนะ ซึ่งพรโปรุนก้าเนี่ยจะมาให้ขอครบลูกแก้วดราก้อนบอล7ลูก ตอนวันที่ 21 นี้ก็คือพรุ่งนี้นะครับ จะมีให้แลกและขอพรกันแล้ว ซึ่งในเรื่องของ ลูกแก้วดราก้อนบอลโปรุนก้าแต่ละลูกเนี่ยหายังไงต้องทำอะไรยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ใครอยากรู้ ไปดูใต้คอมเมนต์นะผมไม่ตอบให้นะถ้าเกิดคุณถามมาเนี่ยคุณดูในคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้เลย เดี๋ยวเราจะขอพูดถึงตัว 10 ปีกันแล้วกันเผื่อใครที่ว่า ยังไม่ได้ 10 ปีครบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องการตัวละคร 10 ปีทั้ง 6 ตัวเนี่ยให้ไล่ลำดับความสำคัญตัวละครไหนต้องมาก่อนมาหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมจะอิงความเก่งนะแต่บอกไว้ก่อนเลยจั่วหัวก่อนเลยว่า จะเลือกใครแล้วแต่คุณนะครับคุณจะเอาอิงความเก่งความชอบแล้วแต่คุณที่ผมพูดในคลิปเนี้ยผมพูดถึงความคุ้มค่าในการแลกว่าตัวละครไหนความสามารถมัน มีมากกว่ามันดูแบบมีเก่งระยะยาวมากกว่าอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบตัวไหนคุณเลือกได้เลยไม่ต้องไปสนว่าจะเก่งไม่เก่งอะไรยังไงผมแนะนำว่าให้คุณเลือกตัวละครที่คุณชอบไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าคุณเล่นไปยาวๆเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้ปั้นตัวละครมีทีมมีอะไรมารองรับตลอดเองเก็บไว้คิดเก็บเป็นตัวเลือกได้แล้วก็ใช้ความคิดของคุณเนี่ยช่วยประกอบการตัดสินใจเพื่อจะได้แบบตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะก็ถ้าพูดถึงตัวละคร 10 ปีก่อนเลย 6 ตัวแรกในนี้นะครับใครก่อนเลยก็ไม่พ้นกับเบเกโต้นะฮะเบเกโต้เขียวต้องมาก่อนเพราะว่ามันคือตัวละครที่ผมว่าผู้นำเนี่ยดีกว่าตัวของเบเกต้าด้วยซ้ำเพราะว่ามันนำให้กับโกคูทุกตัวละครในเกมเลยนะครับนำให้กับโกคูส่วนใหญ่ได้ต้องบอกว่าทุกตัวละครในเกมที่เป็นโกคูเนี่ยโกคูอย่างเดียวนะนำได้ 220% เลยรวมไปถึงความสามารถในร่างฟิวชั่นที่มันก็เก่งที่สุดในเกมอยู่แล้วด้วยนะครับมีการสะท้อนมีอะไรจริงที่ว่าถ้าในอนาคตมันเจอพวกด่านที่มันโดน stun ได้อะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบแพ้ทางใช่ไหมเพราะว่า ความเก่งหลักๆของเบโต้เนี่ยมันมาจากการสะท้อนนะครับถ้าเบโต้อดสะท้อนเมื่อไหร่เนี่ยความเก่งมันจะ drop ไปแบบแทบจะ 80% เลยก็ว่าได้ดังนั้นเนี่ย ถ้าณปัจจุบันตอนเนี้ยมันยังเป็นแบบครองอันดับหนึ่งอยู่เลยเพราะว่าด่าน stun มันน้อยนะครับมันเริ่มมีแล้วแต่มันน้อยไงแต่ว่าต่อให้มัน stun ได้หรืออะไรยังไงอ่ะถ้าเราหาทางแก้ทางได้นะครับถ้าเราได้ชิงเคาน์เตอร์ได้ชิงแบบกด active อะไรก่อนเนี่ยมันก็แบบเป็นหนึ่งในตัวละครที่ว่าต้องมีอยู่แล้วอันดับหนึ่งนะครับทีนี้พูดถึงเบเกโต้ไปแล้วนะครับอันดับต่อไปคือใครนะครับ ในด้านของความคุ้มค่าในการแลกหากว่าคุณแบบไม่ได้มีสักตัวนะอันนี้พูดใน กรณีที่แบบว่าแม่งเกลือหมดเลยนะฮะก็เบเกโต้เนี่ยควรจะมาก่อนเก่งมาก อันดับ2ก็แน่นอนนะครับโกจิต้าของเราโกจิต้า10 ปีเป็นสุดยอดตัวละครที่ทำให้ทีมเก่งขึ้นมาแบบ เรียกได้ว่ามหาศาลเลยนะครับจากการที่ว่ามันได้กด Active Skill ในร่างของฟิวชั่นไปแล้วเนี่ยมัน buff ทีมได้เยอะมากๆแล้วก็ความสามารถ ของมันเองมันก็ดีนะครับต่อให้ไม่ได้มีการเคาน์เตอร์ที่โคตรจะโกงโคตรจะเกม bug เหมือนเบเกโต้ก็ตามแต่ว่า passive ติดตัวของมันก็ดีมากพอแล้วนะครับ เพราะว่าวิธีการเล่นมันก็เหมือนกันนะในร่างต้นก็แค่เป็นตัวละครเล่นทำ damage ช่อง 2 ช่อง 3 แต่ว่าร่างฟิวชั่นนี่ก็คือได้ทั้งแท้งได้ทั้งช่วยทีมนะครับเก่งมากๆเลยตัวนี้ก็เป็นอันดับ 2 ที่ควรจะแลกเพราะว่าผู้นำมันก็ดีอยู่ต่อให้ผมบอกว่าผู้นำเบเกโต้ดีกว่าแต่ก็ใช่ว่าผู้นำโกเจต้าจะไม่ดีก็นำให้กับหลายตัวละครได้เหมือนกันที่แน่ๆก็คือเบเกต้าทุกตัวละครในเกมเนี่ยติดใน cat นี้ 220% นะครับถ้าใครชอบเล่นโกคูเป็นส่วนใหญ่ก็แลกเบเกโต้ ใครชอบเบจิต้าก็แลกโกจิต้าก็ได้ เพราะว่าผู้นำมันนำแยกกัน เพราะว่าที่ผมแนะนำ2ตัวละครเนี่ยเป็นหลักก็เพราะว่านอกจากความเก่งของมันอ่ะ มันมีเรื่องของทีมที่เยอะนะครับ เป็นได้ทั้งผู้นำทีม เป็นได้ทั้งตัวละครลูกทีม เนี่ย คือคุณดูประเภทของ category มาดิ มันมีหลาย cat มากๆเลย ไปได้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครที่มันมีระบบ tag switch ไง มันก็เลยติดทั้งแบบ cat ของตัวฝั่งโกคู ติดทั้ง cat ของฝั่งเบจิต้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีทีมให้อยู่เยอะมากๆนะครับ ก็เลยแนะนำเป็น 2 อันดับแรกนั่นแหละฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นไปเลย เก่งทั้งคู่นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้2คนเนี้ย สมมุติคุณชอบโกเจต้ามากกว่า ผมก็จะเชียร์ให้คุณแลกโกเจต้ามาเลย แล้วก็ไปยืมเบโต้ตัวเพื่อนมาเล่น เพราะว่าผู้นำ2คนเนี้ยมันเอื้ออำนวยกันอยู่แล้วนะครับ มันนำด้วยกันได้ คุณสามารถ ใช้เบโต้ของคุณเองไปเล่นกับโกเจต้าของเพื่อนได้ คุณใช้โกเจต้าของเราเองเล่นกับเบโต้ของเพื่อนได้เหมือนกันนะครับ2อันดับแรกไปแล้วนะครับ อันดับ 3 คือใคร ต้องบอกเลยว่าเดากันได้ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับผม เพราะว่าผมจะให้เป็นตัวของโกคู3 GT นะครับ ที่แปลงเป็นซูเปอร์ไซยา4ได้ นั่นก็เพราะว่าทั้งร่างต้นร่างแปลงเนี่ยมีประโยชน์กับทีมมากๆเลย ผมว่าโกคู3 GT เนี่ย เป็นร่างต้นที่เล่นง่ายที่สุดแล้วในบรรดา 10 ปีทั้ง 6 ตัวละครตัวนี้นะครับ ทั้ง 6 ตัวเนี่ยผมว่าโกคู3 GT เล่นได้ง่ายกว่า เพราะว่าแรงก็ง่าย หลบได้มีการ์ดมีอะไรนะครับ support ทีมได้อีก มันก็เลยแบบไม่ต้องอะไรเยอะอ่ะ คือเล่นเล่นง่ายๆ เล่นแบบ easy จบนะครับ ไม่ต้องไปทำเงื่อนไขอะไรให้ยุ่งยาก คือใช่ว่าตัวละครเล่นยากมันจะกากไง ทั้งอ่ะผมบอกเลยว่าทั้งฟรีเซอร์ ทั้งเบจิต้าเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะกากนะเว้ย มันเก่งในแบบของมันอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเล่นยากนี่แหละ มันก็เลยกากนะครับ อาจจะย้อนแย้งนิดนึง แต่ว่าความสามารถจริงๆ มันไม่ได้อ่อนขนาดนั้น ที่คนแซวกันว่าอ่อนอย่างงู้นอ่อนอย่างนี้เนี่ย บางทีก็ไม่ต้องไปเชื่อมากก็ได้นะครับ ลองใช้ความคิดของเราเองอ่ะเป็นตัวแบบตัดสินดูบ้าง อย่าไปตามคนอื่นเยอะ เพราะว่าขนาดผมแบบชอบตัวของพวกโกฮังซูเปอร์ไซยา2ที่มัน damage แรงๆ ตุ้มๆตามๆอะไรเงี้ย ผมยังชอบ gameplay การเล่นของโกคูฟรีเซอร์10 ปีอยู่เลย มันเล่นยากกว่า มันอะไรมากกว่าก็จริง แต่ทำไมผมถึงชอบอ่ะ เพราะว่ามันแบบมันพลิกแพลงได้ มันเล่นยากแต่มันเก่งในแบบของมันนะอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยชอบมากกว่าด้วยซ้ำทั้งที่ว่าโกฮังนี่ในด้านตัวละครเนี่ยผมชอบซูเปอร์ไซยา2โกฮังมากกว่าร่างฟิวชั่นเสียอีกนะฮะ โกคูนี่ก็ถ้าคุณแลกมานะ มันจะเป็นตัวละครที่หุ้นขึ้นในอนาคตแบบมากๆเลยในเมื่อร่างต้นก็เก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วมันแปลงร่างง่ายอย่างที่บอก มันไม่ต้องอะไรเยอะแป๊บๆแปลงร่างแล้วนะครับ ซึ่งในร่าง4แหละคือประเด็นสำคัญ เพราะร่าง4มัน sup ให้กับเพื่อนๆใน cat ของพลังลิงยักษ์กับ Power Beyond Super Saiyan นะครับ sup ลด damage ให้เพื่อนเนี่ย 10%ตรงนี้แหละสำคัญนะครับ ลด damage 10%ให้กับเพื่อนๆเนี่ย มันทำให้เพื่อนเนี่ยถึกขึ้นมาเยอะมาก มัน sup ทั้งลด damage sup ทั้งเพิ่ม defense นั่นหมายความว่าพวกตัวละครที่ติดใน cat เนี่ยครับ Power Beyond เนี่ย มันจะเก่งขึ้นมาเยอะเลย ซึ่ง Power Beyond Super Saiyan ส่วนใหญ่มันติดกันหมด ในตัวละครเก่งๆทั้งหลายนะครับ โกฮัง2 10 ปีมันก็ติด รวมไปถึงว่า 7 ปีลิง 7 ปี GT เนี่ย เดี๋ยว 7 ปี GT ECA มาเนี่ยโกคู 10 ปีล่าง 4 หุ้นขึ้นแบบแทบจะ 300% นะฮะถ้าเกิดว่าเล่น 7 ปีล่าง 4 แบบ ไม่มีตัว 10 ปีนี้มาช่วยอ่ะมันจะแอบเหงานิดนึงผมว่าดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเล่น 7 ปี GT เก่งๆหรือว่าชอบร่าง 4 เนี่ยก็เชียร์ให้แลกตัวละครตัวนี้เพราะว่านอกจากความเท่เนี่ยความมีประโยชน์แม่งแบบที่สุดแล้วนะครับเก่งง่ายเล่นง่ายมีประโยชน์สุดๆก็แนะนำว่าอันดับ 3 ลองมาจากพวกร่างฟิวชั่นเบโตโกเอต้าเลยต่อมานะครับอันดับที่4นะครับนั่นก็คือตัวของโกฮัง2นั่นเองนะไม่ใช่อะไรเลยก็ทำคลิปไปแล้วจริงๆทุกตัวละครที่ผมพูดเนี่ย10 ปีทั้งหมดเนี่ยผมทำไปแล้วใครอยากดูข้อมูลเต็มๆก็ไปลองหาดูได้จะได้เผื่อตัดสินใจง่ายขึ้นนะฮะโกฮังก็ไม่ได้มีอะไรมาก ตูมเดียวจบนะครับมันเป็นตัวละครทำ damage ที่จะ ยิงแรงมากๆในช่วง5 turn ช่วงกลางเกมเนี่ยโกฮังยิงแรงมากแล้วมันก็เล่นง่ายไม่ใช่อะไรนะครับเป็นผู้นำทีม Full Power อะไรแบบนี้ใครต้องการตัวละครสุดเท่แล้วก็เก่งด้วยเนี่ยโกฮังก็ดีเลยนะครับผม เผื่อใครแบบยังขาดโกฮังไงได้โกเยต้าเบโต้ไปแล้วนี่จะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยที่คุณจะเลือกโกฮังเข้า ID คุณแบบฟรีๆนะครับไม่ต้องอะไรเยอะไม่ได้มีเหตุผลมากมายโกฮังก็คือโกฮังนะฮะต่อมา2อันดับสุดท้ายนะครับอันดับที่5กับอันดับที่6ก็คงจะเดาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าเบจิต้าของเราอยู่อันดับ6นะครับฟรีเซอร์กับโกคูอยู่อันดับ5เริ่มจากโกฟีดก่อนนะครับโกฟีดนี่มันก็เป็นตัวละครที่ support ได้เหมือนกันมันจะดูมีอะไรมากกว่าโกฮังแต่ผมโดยรวมผมชอบโกฮังมากกว่าหมายถึงว่าความเก่งอ่ะความแบบ ให้ประโยชน์จริงๆอ่ะคุณค่าอะโกฮังแต่ผมชอบฟรีเซอร์กับโกคูในฐานะที่ว่า มันดูมีอะไรมากกว่าไง มันแบบอาจจะดูสับสนหน่อยนะแต่ผมรู้สึกว่าฟรีเซอร์กับโกคูเนี่ยก็ไม่ได้เป็น choice ที่แย่เลยเพราะว่ามันเป็นตัวละคร sup ทีมแล้วก็สลับกับโกคูเนี่ยเล่นตำแหน่งหนึ่งได้ด้วยนะครับโกคูนี่เป็นแทบจะเป็นตัวละครฉลอง10 ปีตัวเดียวในกิจกรรมนะครับที่ยืนสล็อต1ให้กับทีมได้นะครับแต่มันข้อเสียก็คือต้องรอเป็นร่างโกคูก่อนนี่แหละเพราะในร่างฟรีเซอร์เนี่ยมันได้แค่ support กับทำ damage ซึ่ง damage แรงนะฮะส่วนร่างโกคูก็ยืนช่อง1ค้ำให้กับทีมได้ทำหน้าที่คล้ายๆกับพวกโกฮังบีสอะไรแบบนั้น ถ้าแลกมาเนี่ยก็จะช่วยให้ทีมจักรวาลได้แบบดูดีมากขึ้นไปด้วยนะครับทีมจักรวาลทีม Battle of Fate อะไรแบบนี้นะซึ่งด้วยความที่ว่า2มันเป็น2ตัวละครในการ์ดเดียวกันเนี่ยทีมมันเยอะมากนะครับเป็นโกคูกับฟรีเซอร์ก็จริงแต่ว่าอยู่ได้หลายแคทเหลือเกินถ้าแลกมาเนี่ยผมว่าไม่แย่เลยเว้ย เพราะสุดท้ายแล้วโกคูมันเป็นตัวละครสำคัญในการยืนตำแหน่งที่1อ่ะไปเล่นทีมโกแฟมเล่นทีมอื่นๆเนี่ยคือได้หมดเลยนะครับประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าจะเข้า turn 4ทันไหมเข้า turn 4สลับเป็นโกคูได้ทันก่อนที่เราจะตายก่อนหรือว่าจบเกมก่อนหรือเปล่านะครับแต่ว่าด่านส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้จะจบไวขนาดนั้นมั้งการที่ป่าเบ10 ปีอยู่อันดับสุดท้ายนะฮะก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าคนอื่นเขามี Active Skill เขามีอะไรมากมายกันหมดต่อให้จริงที่ว่าเบต้ามีท่าไม้ตายยูดิตกับโกคูก็จริงนะ แต่แบบ มันดูน้อยสุดแล้วอะ <laughs> ในบรรดาทั้งหมดนะครับ ใส่ active มาเนี่ยจะดีเลยให้มัน buff อะไรตัวเองเนี่ยมันไม่มีนะครับคือความสามารถเบจิต้าก็ใช่ว่าจะอ่อนขนาดนั้นนะครับมันแค่ใช้ดวงเท่านั้นเลยมันแค่ใช้ดวงเว้ย อันนี้คือสำคัญนะครับเพราะว่าได้พูดถึงแล้วเนี่ยเบจิต้า10 ปีกับโกฮังเนี่ย ถ้าปลดทางอ่ะ แม่ง damage เบจิต้า10 ปีแม่งก็พอๆกับโกฮังนะเว้ยปลดทางใส่คินำไปเลยอ่ะเบจิต้าจะเป็นตัวละครทำ damage ที่แรงมากๆคือคนส่วนใหญ่ผมไม่รู้นะว่าเขาไปสนใจเรื่องการตีเบิ้ลธรรมดากันหรือเปล่าทั้งที่ว่าผมอ่ะส่วนตัวผมรู้สึกว่าเบิ้ลธรรมดาเนี่ยเบิ้ลไปเถอะในเมื่อแม่งเบิ้ลธรรมดามันก็ตีหลัก8ล้าน9ล้านอยู่แล้วยิ่ง stack ไปเยอะๆมันตีขึ้นหลัก10ล้านสบายเลยมันก็คือตัวของ Lr โกเบเหลืองภาคจักรวาลแหละครับที่เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรด damage ขึ้นมาหน่อย แต่ประเด็นก็คือถ้าคุณมี 55% เนี่ยมันจะอ่อนมากๆเพราะว่าการที่ว่าตัวละครตัวนี้จะตี critical ได้เนี่ยต้องโจมตีไม้ตาย7ครั้งตรงก้อนนี้ซึ่งแม่งใช้ดวงนะครับประเด็นคือต้องตี7ครั้งเพื่อดึง passive คีการันตีแต่มันใช้ดวงนะครับดังนั้นเป็นตัวละครหนึ่งที่ถ้าจะให้แลกแบบดูเดียวอะ อาจจะต้องทำใจนิดนึงที่ว่าแลกมาเล่น 55% ไปก่อนอาจจะไม่รู้สึกไม่สุดเท่าไหร่มันขัดใจเพราะว่าตีคีไม่ได้นะครับถ้าปลดทางเอามาแลกอัพคีเพิ่มเติมไปเนี่ยมันจะดูโอเคเลยนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครช่อง2ที่เก่งมากๆนะครับหลังยิงมีลด damage มี defense อะไรแล้วก็ damage แรงนะฮะแต่ผู้นำนี่ดีนะครับนำให้กับทีมจักรวาลได้ 220% เผื่อใครต้องการเล่นพวกโกคู UI อะไรเงี้ยแบบตึงๆก็เบต้านะครับเอามานำก็พอแล้วก็เล่นช่อง2ทำ damage ไป <laughs> จบๆทีนี้นะครับพูดถึงตัวละครที่ไม่ใช่ตัว10ปีล่ะถ้าเกิดว่าใครมี10ปีหมดแล้วหรือว่าไม่อยากแลก10ปีเพิ่มแล้วอย่างเงี้ยคือแบบไปรอปลดทางในอนาคตก็ได้ถูกปะถ้าคุณจะรออย่างนั้นนะเรามาลองดูตัวละครตัวเก่าๆก่อน10ปีดีกว่าว่ามีตัวละครไหนน่าสนใจน่าแลกบ้างนะครับตัวละครทั้งหมดนะครับผมจะไปเร็วๆแล้วกันเพราะว่าไม่ต้องอะไรมากส่วนใหญ่ก็น่าจะได้กันเยอะแล้วพวกตัวละครพวกเนี้ยไออย่างเบอร์บาร์เนี่ยมันยังอยู่ในตู้ให้เราแลกอยู่เลยเราสามารถใช้เหรียญ500เหรียญเนี่ยแลกพวก Lr พวกนี้ได้ครับ Lr Bully Lr 3Z โกฮังอะไรเงี้ยแลกได้หมดเลยนะครับก็ถ้าให้แนะนำความคุ้มค่าจริงๆนะครับโกเทงเนี่ยอันดับที่1เลย เพราะว่าโกเทงเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ว่านานๆกลับมาทีด้วยแล้วก็ตอนนี้ยังคงโคตรเก่งอยู่นะครับโกเทงเล่นกับทีมเบโต้10ปีก็ได้ใครมีเบโต้10ปีแล้วแลกโกเทงมาเนี่ยทีมเบโต้คุณก็จะเก่งขึ้นไปอีกเพราะว่าโกเทงมันเก่งมากๆยืนช่องหนึ่งติดคีง่ายทุกอย่างนะครับเป็นทั้งแท้งและ damage มีทุกอย่างเลยตัวนี้อันดับ1เพราะว่าความเก่งมันน่ะดีกรีมันไม่แพ้10ปีนะเว้ยจะบอกให้ใครยังขาดโกเทงอยู่แล้วได้10ปีหมดแล้วเป็น choice ที่ดีมากๆนะครับแต่ถ้าใครมีโกเทงแล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบ ตัวละครแถวๆนี้แหละครับที่มันมาใหม่ๆล่าสุดแล้วเนี่ยจะเป็นพวกบูฮัง ไดมะนะครับแล้วก็หลอดสลัก จีเลนก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อะไรมากอยากได้แบบเข้ามาเติม ID อย่างเงี้ย เอาจริงจีเลนนี่จริงๆเป็นตัวละครที่เก่าแล้วเว้ยเพราะว่ามันมาในเซิร์ฟเวอร์ Japan นานมากแล้ว นะถ้าให้แลกเนี่ยผมแนะนำไอ้ตัวด้านหลังมากกว่าที่มันแบบจะมีความคุ้มค่าในการแลกมากกว่าเพราะว่ามันเพิ่งมาในเกมไม่นานมากอะไอตัวละครด้านบนๆเนี่ยมันมีโอกาสในการกลับมาบ่อยแล้วไง ตัวนี้ก็แบบ เดี๋ยว UI เขียวเนี่ยจะกลับมาในตู้ไซยาเดย์ซึ่งไซยาเดย์มาเดือนไหนนะใกล้ๆนี่แหละครับเดี๋ยวมันจะมาแล้วถ้าใครมีเพชรมีไม่ใช่เพชรมีเหรียญแดงพร้อมแลก500เหรียญเนี่ยแล้วอยากจะแลกโกคูเนี่ยก็รอไซยาเดย์ก็ได้ นะหรือว่าใครอยากจะใช้ พรปรุนก้าตรงเนี้ยแลก UI มาเลยแล้วก็เก็บเหรียญแดงแลกตัวละครตัวอื่นก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็รอแลกไซยาเดย์ดีกว่านะครับอันดับ2อันดับ3จะเป็นพวกไดมะนะผมเชียร์ไดมะเพราะว่าไดมะโกคูนี่เป็นสุดยอดตัว sup ให้กับทีมเลยเว้ยมัน sup ข้าม turn ได้มันมีความหลบเอาตัวรอดอยู่เหมือนกันถ้าแลกมาก็โอเคนะฮะแต่คิดว่าไดมะเนี่ย ถ้ารอได้ก็ ไปรอเปิดพวก Golden Week ก็ได้มั้งเพราะว่ามันน่าจะมาในช่วง ตัวละครไดมะขายใหม่เพิ่มอ่ะ ถ้าใครตามดราก้อนบอลไดมะที่เป็นซีรีส์ก็น่าจะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวละครใหม่มาขายแน่นอนดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่รีบมากผมคิดว่าไอ้ตัวนี้นะครับ2ตัวเนี้ย น่าจะกลับมาใน หลังจาก10ปีไม่นานเท่าไหร่น่าจะกลับเป็นข้างตู้นะครับแต่พวกโกเทง Lr เนี่ยคือควรแลกที่สุดแล้ว <laughs> นี่พูดหลายรอบแล้วโกเทงมันดีจริงๆแล้วก็กว่าจะกลับมามันก็นานนะครับบูฮังก็ด้วยนะบูฮังนี่เป็นตัวละครสำคัญหลักของทีม มาจินพาวเวอร์เลยเพราะว่าเป็นตัวละครเปิดโดเมนได้ต่อสลักก็เช่นกันเป็นตัวแนวเปิดโดเมนแล้วก็เล่นกับทีม Demonic Power combo กับตัวของไดมาได้นะครับที่มัน sup ให้กับ Demonic Power เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าหลอดสลักนี่หลายคนคงลืมไปแล้วมั้งว่าแม่งก็โคตรเก่งเหมือนกัน หลอดสลักนี่คือเป็นตัวละครตัวร้ายที่โคตรเก่งเลยแต่ว่าไม่มีใครเปิดตู้มันไงประเด็นนั่นแหละนะถ้าใครแบบคิดว่า คงไม่ได้เปิดเจอมันง่ายๆคงไม่ได้เจอมันวนกลับมาบ่อยครั้งแล้วคุณได้10ปีหมดแล้วอะอยากจะแลกสลักมาก็เป็น choice ที่ไม่น่าเกลียดเพราะมันเก่งไงเปิดโดเมนได้ด้วยนะครับอาจจะติดแค่ว่าเรื่องของนั่นแหละมันไม่เท่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันต่อมาก็จริงๆเซลแม็กก็เก่งนะครับเซลแม็กเนี่ยเป็นตัวละครตัวนึงที่เก่งมากในทีมซูเปอร์บอสแต่ว่าตัวละครตัวนี้ครับมันมีโอกาสในการเปิดได้จากตู้ LR ปกติไง ที่เราเปิดกันนะตู้ LR เหรียญเขียวของ part 2 part 1อ่ะ ก็มีสิทธิ์ได้เซลแม็กเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อะไรมากแบบไปลุ้นเจอกันดาบหน้าก็เซลแม็กเดี๋ยวคุณมีสิทธิ์เจอได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยให้ความคุ้มค่ากับพวกดกคังเฟสดีกว่าเพราะว่าเซลแม็กเป็นตัวละคร LR ปกติ นะครับพวกดกคังเฟสอ่ะมันจะกลับมาแค่ กิจกรรมเท่านั้นเลยกลับมาเป็นตัวข้างตู้แค่เฉพาะกิจกรรมอย่างเดียวไม่สามารถเจอได้ในตู้กาชาปกติไอ้นี่ก็เช่นกันไอ้นี่ก็เก่งมากโกฮังพิโกโลภาคนาเมะก็เก่งมากแต่ก็เป็นตัวละคร LR ตู้ปกติมีสิทธิ์เปิดเจอได้เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้แหละตัวละครโดคังเฟสที่ผมแนะนำอ่ะก็มีโกเทงควรค่ามากๆเลยดีกรี10 ปีนะครับโกเทงไดมะบูฮังหลอดสลักUI จีเลนอย่างที่บอกนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นคำแนะนำจากผมเฉยๆถ้าคุณชอบตัวละครตัวไหนแล้วคุณคิดว่ามันใช่ในการที่คุณจะแลกมันมาก็โอเคครับถ้าคุณ happy กับ choice ที่คุณเลือกคุณก็แลกมาเลยไม่ต้องอะไรมากนะครับเอาความสุขของตัวเองไปที่ตั้งดีกว่านี่มันบ้าไปแล้วโอมัสึเขาคือสุดยอดเขาคือ The MVP เขาแจก10 ปีฟรีๆให้พวกเรากลับบ้านได้แบบไม่มือเปล่าตลอดไปแล้วนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับไปเลยครับผมสวัสดีครับ